คุณครูพยายามเตรียมสไลด์นะครับ พยายามปลีกเวลาจากการทำกิจวัตรประจำวันหรือว่างานประจำวันนะครับนะ โอเคครับ มาเจอกันในหน้าที่ 11 ต่อนะครับ กับหนังสือ New World 1 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบริษัทสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์จำกัดนะครับ ที่อนุญาตให้คุณครูนำหนังสือ New World 1 นะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับนะ มาสอนให้ฟรีนะครับ ทางออนไลน์แล้วก็ใน YouTube นะครับ โอเคครับมาเข้าในหน้าที่ 11 กันเลยนะครับผม หน้าที่ 11 นี้นะครับก็คือ conversation นะครับ conversation แปลว่าการสนทนาหรือบทสนทนานะครับ ก็อเล็กซ์นะครับสนทนากับซูซานนะครับอเล็กบอกว่า Hi my name is Alex Martinez นะครับ Hi my name is Alex Martinez Hi ก็คือทักทายระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะครับนะ My name is Alex Martinez นะครับก็คือผมชื่อ Alex Martinez นะครับซูซานก็เลยพูดกลับมาว่า Nice to meet you. I am Susan Cheng. I'm from Taiwan. Where are you from? ไต้หวันนี่คุณครูออกเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าคนฝรั่งนี่เขาอาจจะออกเป็นไต้หวันนะครับไต้หวัน <laughs> นะครับนะ อาจจะไม่ได้ออกไต้หวันเหมือนกับคนไทยนะครับนะNice to meet you. I'm Susan Cheng. I'm from Taiwan นะครับ Where are you from? เหมือนกับเชียงใหม่นะครับนะ คุณครูเคยพูดกับฝรั่งแรกๆก็ยังนึกขำอยู่นะ ฝรั่งว่าเชียงใหม่เชียงใหม่นะครับนะ ฟังยากหน่อยนะครับ จะให้ออกเชียงใหม่เหมือนคนไทยมันยากนะครับนะสำหรับฝรั่งบางคนเนี่ย ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะครับ ฉันซูซานเชงนะครับนะ พอได้ยินนามสกุลว่าซูซานเชงนี่ก็น่าจะเดาได้แล้วนะครับ ต้องมาจากประเทศจีนอะไรแถวนั้นนะครับ ก็ฉันมาจากประเทศไต้หวันนะครับ แล้วเธอล่ะมาจากประเทศอะไรนะครับ ศีรษะคุณครูบังนิดหนึ่งนะครับนะ พอดีทำภาพใหญ่ไปนิดหนึ่งวันนี้อเล็กซ์ก็เลยพูดต่อว่า I'm from Monterey นะครับ I'm from Monterey. Where are you from เนี่ยนะครับ ให้เราตอบเป็นรัฐนะครับ เป็นประเทศหรือเป็นทวีปได้นะครับ Monterey เนี่ย นะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวค่อยดูนะครับนะ ฉันมาจากเมือง Monterey นะครับ ซูซานก็เลยเป็นการถามกลับอีกทีว่า Monterey California Monterey Monterey California นะครับ หมายถึงว่าเมืองมอนเทเรในรัฐแคลิฟอร์เนียหรือเปล่านะครับ คุณครูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ในรัฐแคลิฟอร์เนียมีเมืองมอนเทเรแต่น่าจะมีนะครับนะในเมื่อซูซานถามอย่างนี้ แล้วอเล็กซ์ตอบว่าอย่างไรครับไปดูสไลด์ถัดไปครับ อเล็กซ์ก็เลยบอกว่า no นะครับ Monterrey Mexico นะครับ I'm Mexican I'm an exchange student here นะครับ No Monterrey Mexico I am Mexican I'm อ่านว่า I'm นะครับถ้าเขียนอย่างนี้ I'm an exchange student here แปลว่าอะไรครับ No ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่มอนเทเรในแคลิฟอร์เนีย แต่เป็นมอนเทเรในเม็กซิโกนะครับนะ แปลว่าอย่างนั้น ฉันเป็นคนเม็กซิกันนะครับ ฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาที่นี่นะครับนะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเรียนที่นี่ นักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นก็หมายความว่าลูกๆน่าจะรู้นะครับนะเป็นนักเรียนอยู่ทุกคน ก็คือเขาแลกเปลี่ยนนักเรียนต่างประเทศกันนะครับ คนนักเรียนไทยก็ไปเรียนที่สหรัฐอะไรทำนองนี้นะครับนะแล้วแต่ว่าไปประเทศไหนนะครับซูซานนะครับ ก็เลยตอบสั้นๆว่า me too รู้ไหมว่าแปลว่าอะไรลูก ก็เมื่อกี้อเล็กบอกว่าเขาเป็น I am an exchange student here เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนซูซานก็เลยบอกอเล็กซ์เหมือนกันว่า ฉันก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเขาไปเรียนที่สหรัฐด้วยกันนะครับสองคนนี้ แต่อเล็กซ์มาจากเม็กซิโก ส่วนซูซานมาจากไหนครับเมื่อกี้ มาจากไต้หวันนะครับซูซานก็เลยบอกว่า me too ก็แปลว่า ฉันก็ด้วยเหมือนกันด้วยเหมือนกันในที่นี้คือ ฉันก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับอเล็กซ์ก็เลยพูดต่อว่า Let's get together sometime. Here my cell phone number นะครับ 654-9135 and my email is amartinez@net.com. Let's get together sometime ตัวนี้นะลูกนะ แปลให้ตรงๆคำศัพท์ทีเดียวเนี่ยเข้าใจยากนะครับ สำนวนคุณครูก็เลยแปลออกมาอย่างนี้นะลูกนะ แปลว่าไว้เจอกันบ้างนะ เมื่อสะดวก เอาเป็นว่าสำนวนการแปลเนี่ยคุณครูเคยบอกตั้งแต่คลิปแรกๆนะลูกนะว่าสำนวนการแปลของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละอาจารย์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะ Let's get together sometime ถ้าแปลตามตัวลูกจะแปลว่าอย่างนี้ let ขีด s อย่างนี้นะครับนะ คุณครูขอเฉลยให้นักเรียนทราบนะครับว่าย่อมาจาก let us นะครับ ไม่ได้ย่อมาจาก let is หรือว่า let has หรือว่า apostrophe s อะไรไม่ใช่ทั้งสิ้นนะครับ ย่อมาจาก let แล้วก็ us us นะครับ us ที่แปลว่าพวกเรา let แปลว่าอนุญาตจำไว้เลยนะลูกนะจำไว้เลยนะ ถ้าแปลตรงๆแปลว่าอนุญาตให้พวกเราถ้าแปลตามศัพท์นะ get แปลว่าได้รับแปลว่านำแปลว่าถือแปลว่าเอาแปลว่าจับอะไรก็แล้วแต่ together แปลด้วยกัน some แปลว่าบ้าง time แปลว่าเวลา แล้วลูกลองแปลแต่ละศัพท์สิครับ มันจะงงนะครับ อนุญาตให้พวกเรา รวมอยู่ด้วยกัน get together เนี่ยแปลด้วยกันเลยก็ได้นะครับนะ รวมอยู่ด้วยกัน ในบางเวลา เห็นไหมครับ คุณครูก็เลยแปลให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือ ไว้เจอกันบ้างนะ เมื่อสะดวก หรือเมื่อมีโอกาส หรือเมื่อมีเวลาอำนวย ก็แล้วแต่จะใช้สำนวนนะครับ เอาเป็นว่าคุณครูใช้สำนวนอย่างนี้นะ Here is my cell phone number ตรงนี้เป็น here is นะครับนะ here is นะครับ ย่ออย่างนี้ นี่คือนะครับ แปลว่านี่คือ my cell phone cell phone เมื่อกี้ที่แปลมาคือโทรศัพท์มือถือนะครับ number ก็หมายเลข หมายเลขนี้นะในหนังสือ and my email is แล้วก็ที่อยู่อีเมลของฉันคือที่อยู่นี้นะครับ ซูซานก็เลยตอบว่า โอเค sounds good อันนี้ก็เหมือนกันลูกนะ sounds good แปลตรงๆไม่ได้นะครับ มันเป็น phrasal verb นะครับนะ เป็น phrasal verb เนี่ยแปลว่ากริยาวลีนะครับนะ โอเคก็คือแปลว่าโอเคได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ sounds เนี่ยแปลว่าเสียง good ดี เสียงดี จะแปลว่าเสียงดีไม่ได้เลยนะลูกนะ เพราะ sounds ในที่นี้ทำหน้าที่เป็น helping verb เนี่ยพอพูดว่า helping verb ลูกต้องเข้าไปดูคลิปของคุณครูอภินันท์อีกนะครับว่า helping verb เนี่ยหมายถึงอะไรมีศัพท์อะไรบ้าง หมายถึงคำกริยาที่บอก ภาวะนะครับนะบอกภาวะโดยที่ไม่ต้องแปลนะครับ ทำหน้าที่แทน verb to be นะครับนะเพราะ good เนี่ยเป็นคำ adjective นะครับใช้คู่กับ verb to be แต่เอา sound เอา look เอา feel พวกนี้มาใช้แทนได้นะครับ ก็เลยคุณครูแปลเป็นสำนวนว่า ดีเลย ครับแค่นั้นนะครับ sounds good เนี่ยแปลว่าดีเลยได้ครับโอเคดีเลย ดีเลยในที่นี้คือโอเคที่เพื่อนให้ ที่อยู่อีเมลมาแล้วให้เบอร์มือถือมาเนี่ยดีเลยดีเลยนะเพื่อนอะไรทำนองนั้นนะครับ ต่อไปมาเรียนหัวข้อเรื่อง about the conversation นะครับ about แปลว่าเกี่ยวกับ the conversation ก็บทสนทนาหรือว่าการสนทนา การสนทนาที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับนะ answers true or false ก็ให้นักเรียนตอบว่าจริงหรือเท็จหรือว่าผิดหรือถูกนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ คุณครูจะไม่เฉลยให้นะครับ ตามที่ทางสำนักพิมพ์ได้ขอร้องไว้นะครับ แต่คุณครูจะแปลให้ก็คือข้อหนึ่ง Alex isn't from US the US นะครับ อเล็กซ์ไม่ได้มาจากประเทศ US ในที่นี่ก็คือ USA นั่นเองนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว U ก็จริงนะครับ แต่เวลาอ่านอ่าน the US นะครับ ไม่อ่าน the นะ รู้ไหมว่าทำไมไม่อ่าน the เพราะเขาบอกว่านะครับคำที่ขึ้นต้นด้วยรูปภาพสระก็จริงนะครับ แต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะก็ให้อ่านเป็น the นะครับ U ตรงนี้เราไม่ได้อ่านออกเป็นเสียงสระนะครับ ออกเป็นเสียงพยัญชนะยอยักษ์นะครับ ก็เลยอ่านเป็น the นะจำไว้ลูกนะ สิทธิพักดำทองนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะลูกนะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับนะ โอเค ลูกก็ไปดูในเรื่องนะครับว่าถูกหรือผิด ข้อที่2ซูซาน is from ไต้หวันนะคุณครูอ่านเป็นภาษาไทยนะไต้หวันซูซาน is from Taiwan นะครับซูซานมาจากไต้หวันใช่หรือไม่นะครับ นามสกุลเชงนะครับ เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดมาจากไต้หวันหรือไม่ Alex and Susan are students นะครับ ทั้งอเล็กและซูซานล้วนแต่เป็นนักเรียนถูกหรือไม่นะครับ ง่ายนะครับไม่ยากนะคุณครูไม่เฉลยให้นักเรียนก็ทราบเพราะเรียนมาแล้วเมื่อกี้นะครับ They are friends นะครับ พวกเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเออไม่ใช่ใช่ไหม พวกเขาเป็นเพื่อนกันถูกหรือผิดนะครับนะนักเรียนใส่ตรงนี้เลยนะครับว่า true or false นะครับ อ้าว จบแล้วหน้า 11ไหมครับ เร็วครับ หนังสือม.1 เนี่ยแป๊บเดียว ไม่เหมือนกับหนังสือ Access 3ม.3 นะครับนะ แต่ละหน้านี่โหเป็นชั่วโมงนะครับ คุณครูถ่ายทอดกัน ขอขอบใจนะครับ ช่วงนี้นักเรียนเรียนออนไลน์เยอะนะครับ มีนักเรียนกดเข้ามา Subscribe นะครับ ช่องของคุณครูดีใจเหลือเกินนะครับ เดือนนี้นี่100กว่าคนแล้วนะครับนะเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียว เพราะนักเรียนเรียนออนไลน์กันเยอะนะครับ ขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะ อ้าว จบหน้า 11 ไปต่อหน้า 12 กันต่อครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.